ในอีก 3 เดือนข้างหน้าก็จะถึงเทศกาลตรุษจีน อัตราการจองโรงแรมสำหรับกักตัวในประเทศสูงมาก จากสถิติช่วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ระยะเวลา 20 วัน มีผู้เดินทางเข้าประเทศ 31,000 คน คาดว่าตรุษจีนปีหน้าจะมีคนจำนวนมากเดินทางกลับไต้หวันมากขึ้น ขณะนี้สถานกักกันโรคที่รัฐจัดให้มีจำนวนทั้งสิ้น 5,700 ห้อง โรงแรมสำหรับกักตัวตามมาตรการป้องกันโรคมีจำนวนกว่า 26,000 ห้อง ช่วงเวลาระหว่างวันที่ 11-16 มกราคม 2565 มีโรงแรมสำหรับกักตัวที่ยังจองได้เหลือประมาณ 1,000 ห้อง ปริมาณไม่เพียงพออย่างเห็นได้ชัด จากกรณีดังกล่าว จะอนุญาตให้ชาวไต้หวันกักตัวที่บ้านได้หรือไม่นั้น นายเฉินซือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันกล่าวว่ากำลังอยู่ระหว่างหารือพิจารณา ด้านนายเฉินจงเยี่ยนรองผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันระบุว่ากำลังดำเนินการวางแผนมาตรการระงับการเดินทางเข้าไต้หวันของชาวต่างชาติเป็นการชั่วคราว หวังว่าจะช่วยให้พลเมืองไต้หวันสามารถเดินทางกลับไต้หวันได้อย่างราบรื่น อย่างไรก็ตามประชาชนที่เดินทางกลับไต้หวันจะต้องจองโรงแรมสำหรับกักตัวหรือสถานกักกันโรคส่วนกลางไว้ล่วงหน้านอกจากนี้จากสถิติล่าสุดอัตราการฉีดวัคซีนในประชากรไต้หวันเข็มแรก 67.7% ฉีดครบ 2 เข็มแล้ว 27.4% จากอัตราการฉีดวัคซีนที่ค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนี้ทำให้สังคมให้ความสนใจว่าไต้หวันจะเปิดพรมแดนได้เมื่อไหร่นายเฉินซือจงตอบกระทู้ถามในสภานิติบัญญัติว่าเมื่อประชาชนรับวัคซีนเข็มแรกครอบคลุม 70% รับวัคซีนครบเข็ม 2 ครอบคลุม 60% จึงจะเกิดภูมิคุ้มกันพื้นฐานภายในประเทศแน่นอนว่าขึ้นอยู่กับคนที่เดินทางเข้ามาว่ามีความเสี่ยงสูงมากน้อยเพียงใดหากเปิดประเทศทั้งหมดไต้หวันไม่อาจรับได้ไหวดังนั้นจึงต้องจัดระดับจำแนกอย่างไรตามสถานการณ์การระบาดของโรคที่แตกต่างกันไปผู้คนที่เดินทางเข้ามาฉีดวัคซีนต่างกันจะต้องบริหารจัดการอย่างเหมาะสมแต่ก่อนที่จะถึงเกณฑ์อัตราการฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรเข็มแรก 70% เข็มที่ 2 60% ดังที่ว่าไว้นั้นตอนนี้คงยังไม่จำเป็นที่จะกล่าวถึงเรื่องเปิดพรมแดนทั้งนี้ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคได้วิเคราะห์จำนวนผู้เดินทางเข้าประเทศระหว่างเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมปีนี้จำนวน 110,000 คนพบว่าผู้ที่ถูกตรวจพบทันทีว่าติดเชื้อเมื่อเดินทางเข้าประเทศมีจำนวน 176 คน อัตราผลบวกอยู่ที่ 0.15% ในจำนวนนี้ 136 คนเป็นผู้ที่เคยฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แล้วถึงแม้จะมีอาการไม่รุนแรงก็ตามแต่ถ้าไต้หวันผ่อนคลายมาตรการลงจะไม่สามารถรับประกันได้เลยว่าผู้ติดเชื้อทั้งหมดจะมีอาการไม่รุนแรง รายงานโดยกัญจยากฤษยาคมทีมข่าว RTI